ไงนาน่า
สวัสดี
ตอนนี้พวกเราติดคุกกันแล้วนะ
ใช่เพราะว่าเราทำร้ายมาร์ท
มันควรจะเป็นตำรวจแต่ว่ามันไม่ใช่มันกลับกลายเป็นเจ้าไอตัวนั่นน่ะ มันคือเจ้าโดอี้เพื่อนมันอยู่ในเกม
จะบ้า
Poppy Playtime เห็นไหมมาเดินมาหาเราแล้ว
สวัสดีสวัสดี มาร์ท อะทำไมมาร์ทมาได้แบบนี้ มาร์ทเป็นคนฟ้องร้องเราไม่ใช่เหรอให้เราติดคุก
มาส มาสทำไมนายโดนทำไมนายติดคุกอ่ะ
ท่านไม่ขับรถชนคนมานะ
เป็นคนที่ดีมาก
เพื่อนนายเห็นท่อนั้นป้านั่นไงที่เราจะต้องหนีออกไป
ไปกัน
เดี๋ยวเลยป้าเพื่อนเราต้องไปกันแล้วอย่าอย่าคันโยกนะครับ
แล้ว
ก็คนที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามช่องผมด้วยนะครับแล้วก็กดติดตามช่อง
ช่องนาน่า
หรือว่าช่อง
ช่องถ่ายไปเรื่อย
ช่องถ่ายไปเรื่อยนะครับ ติดตามได้เลยนะครับ มาดูเรานี่ไงเห็นไหมด้านหน้า ไปทางนี้นี่ว่ะ
ไปกันไปกัน
นี่เปิดได้ไหมเปิดประตูไม่ได้
ต้องกดปุ่มนี้
ปุ่มกดปุ่มกดปุ่ม เจ้าเจ้าดูอ้า
ว้ายถ้าเราตกลงไปเราเป็นเหมือน Jaokhun แน่เลย
ตัวพุนแน่นอน
หาประแจประแจ
ไปกันไปกัน
เจ้าโดอีพวกนั้นมันน่าจะเก่งนะน่ะ
ว้าย
ตีตีเพื่อนตี
ฉันตกด้วยฉันตกลงมาในที่ตรงนั้น
เอ้ยนั่นไง
เจอโดอี้เดี๋ยว
เจ้าโดอี้
ไปรีบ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 ไป
มันมาแล้วมันไล่แล้วกดปุ่มกดปุ่มกดปุ่มด้วยกดปุ่มด้วยไปแล้วจ้าไปแล้วจ้าไปอยู่แล้วจ้าไงเจ้าโดอี้โห
ไม่รู้ไม่รู้
น่ารักเชียวนะนายเนี่ย
ฉันร้อง
โดอี้กำลัง
ทำไมไปไม่ได้อะ
อ่ะกดกดด้วยกดด้วยกดเลยกดเลยแล้วไกลๆเนี่ยเดินดงเด่งอยู่ตรงนั้น
มาแล้ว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 
ไงไปไปกันดีกว่า
เอ้ย
ลงลงอ่ะ
ว้ายตก
นี่เรามาห้องน้ำเหรอเนี่ย
ใจหมด
เอ๊บ
นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
โอ้ ห้องน้ำนี้สะอาดอันนี้ติดฝุ่นนะครับนี่นี่ไงลงได้เอ้ยรอไม่ได้ยังไงวะกดกดกดบึบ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 
มา ลงมา แต่
ไงเพื่อน
สวัสดีสวัสดี
ถ้าเจอคนตกลา
แล้วก็ต้องกระโดดลงไปอีกใช่ไหมเนี่ยคิดว่าพวกเราจะออกจากที่นี่ได้ไหม
จะคุณลองลองลองกระโดดลงน้ำสีเขียวหน่อยดิ
เฮ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอานายฉันให้นายเลย นายกระโดดลงสิ
ฉันลองไปแล้ว
เอ๊ะโอ้ ว้าวถ้าเราอยู่แผ่นไม้นั้นนานแล้วน่าจะตายนะเนี่ย
มาเร็วสิไม่ได้เดี๋ยว
นี่มันที่ไหนกันแน่เนี่ยมีโครงกระดูกด้วยโว้โว้อันนี้ต้องทรงตัวนะครับแต่ว่า เอิมนาน่าสนใจลงไปในนี้เปล่า
ไม่เอาอ่ะ
โอ้มารอด้วยรอด้วย
ตายเลยนะ
อุ้ยไม่ไม่ตายด้วย
ว้ายตายแล้ว
ไอ้เอ้ย
ฉันรออยู่
ฉันหลบทัน
โอ๊ยตายด้วย
รอด้วยทุกคนรอด้วย
อ้าวไงเจ้าด็อกเดย์ มาแล้วคุณนาน่าเร็ว มาอย่าเพิ่งไปรอเขาก่อน
จริงนะมันง่ายมากเลยนะ
นาน่า ทันไหมนะ นาน่านาน่าอย่ารีบสิไปยังมาเร็ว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 
รีบ
ในที่สุดสามแก๊งสหายก็มา
ตรงนี้เงียบไปตรงนี้
งานเข้าแล้ว เออมันมาแล้วมันมาแล้วเจ้าโดอี้ไอ้เจ้าอ้วน
มันไล่ฉันฉันจะตายแล้ว
เออ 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 มันไล่ฉันเนี่ย ไงแกเข้ามาได้ปะล่ะว้ายมันเข้ามาได้มันเข้ามาได้มันเข้ามาได้
มีใครอยู่ในนั้นเป็นเพื่อนอันนั้นไหมอ่ะ
มาร์ท
เฮ้ย
มาได้
บันโซบันนี่ด้วยอ่ะ เก็บอ่ะกดขึ้น
อย่าพึ่งนะอย่าพึ่งลงไปรับ Jaokhun ก่อน
เอ้มาแล้วมาแล้วโรงอาหาร
ใครอ่ะ
โรงอาหารทางนี้แต่เราต้องไปทางนี้กินยามงขยองขวดกินเข้าไป
ไป เราสปีดแล้วไป
ว้าวไปไปเลยดื้อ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 นั่น เพื่อเราจะได้ออกจากคุกนี้แล้วฉันไม่อยากเออ
ฉันเจอคนตกเลย
ฉันไม่อยากอยู่ที่นี่จนตายนะเอาจริงทำไมพวกเราก็ไม่ได้ติดตลอดชีวิตนะเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ได้ออกแล้วมาตรงนี้เป็นห้องสอบสวน ต้องไปเอาบันไดหาบันได
นี่มาตรงนี้ก็
นี่นี่คือคนมาดูเนี่ยมีแคทแนป เก้าอี้โดนได้ชนได้ ทำไมห้องเก็บของมันใหญ่จังเลย
ไม่รู้สิ
นี่มาเราต้องไปเอาของ เออเอาก็เพื่อนต้องหยิบบันไดมาใช่ไหม
ทำไมเกมนี้มันคุ้นๆวะ
เจ้าโดอี้น่าจะต้องแอบมองพวกเราจาก กล้องวงจรปิด อึ๊บ โอ้โห
นั่นแคทโนนะ
ไง
เบอร์
ไง
มาที่เราไป เออแคทนากับด็อกเดย์โอ้โอ้โอ้อันนี้ โอ้มันพยายามพยายามผลักเราตกนี่น่ะลมบ้านี่ออกได้มาเร็วเพื่อนเร็วเร็วเพื่อน
เออ มันมีของรับฟรีด้วยนะ
นี่มาแล้ว
แล้วคนมันมีของให้รับฟรีด้วยนะ
เอ้ยรอด้วยเพื่อนอุ้ยต้องกระโดดท่อกระโดดท่อ
โอ้เขียว ทำไมมาร์ทมีอันนั้นอ่ะ
กดกดอันนั้นค่านี่มันเขียนว่าฟรี
อ๋อนี่ไงรับได้ฟรีเป็นว้ารับแล้วตายเลย
ของดีประจำจังหวัด
ของดีมีตายไอ้จบ ว้า โจ้ไม่ควรใช้นะใช่ว่าก็ไม่น่าตกไปสองรอบละ
เออตาย
ไม่ได้อะ
ปิดวาล์วให้หมดเลยถ้าปิด
ตัวเตี้ยไงแก
สามอัน นายมา
เนี่ยนะ
นี่ไงแม่นายไม่ได้สอนไงว่าต้องกินนมเยอะๆ อันสุดท้ายครับ มา
เหลืออีกหนึ่งอัน
ฉันครบแล้วนะฉันไปก่อนแล้ว
อุ้ยเราดูดิฉันครบแล้วเนี่ย
อุ้ยไม่รอไม่รอไม่รอเจอกันตรงท่อแล้วกัน
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
แล้วหนึ่งคน ไง ไงอ่ะ นี่มาได้แล้ว อัสอยู่ไหนนะ มาแล้ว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 
ไม่ซื้อ
เออ อ้าว <laughs> ไปไหนวะน่ะ ไปไหนวะน่ะ <laughs> ไปไหนนะความพยายามของเขา ไงเพื่อนอ้าว
ขึ้นขึ้นเหนือ
<laughs> น่าน่าจะกินนมเยอะๆนะเพื่อนฉันว่า
อะไร ไม่ เออ
<laughs> แกมาแล้ว อ่ะ
เออ อะไร
ที่โรงเรียนแกโกหกครูว่าแกแพ้นมแต่จริงๆแกไม่ได้แพ้และโตมาแกก็เลยตัวเตี้ย
โอ้โห ละเอียด
ฉันไม่ได้แพ้นมแล้วฉันก็ไม่เคยแพ้อะไรด้วย
เอ๊ะ ครั้งนี้เอ๊ะมาแล้ว
ไปไปไป
ยา
โอ้ฝ่ายจะมาไปกันดีกว่า
ไป
โอ้อันนี้ต้องไปนะว้าวว้าว
เฮ้ยช่วยด้วยช่วยด้วย
เฮ้ย เฮ้ยว้าวอ้า ช่วยกันด้วย ร่องมีร่องว้า นี่ มาแล้วแกงสามหน่อสหาย
อ๋อมันมีร่อง
รอด้วยไง โอ้ยเนี่ยอยู่ที่ไหนกันแน่เนี่ยโอ้โอ้อ่ะไง
อู้
เรากลับมาตรง
อ้าว เฮ้ย
ยานาบี้
ยำน้ำบี้ น่ารักนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ว้าวเป็น
นะทำไมทำไมมีเลือดล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่มัน
ทำไมยา
boss fight boss fight เก็บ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 
เก็บเก็บเก็บ
อ่านยิงตายโอ้ อ้า ยิงตายิงตาตายตายซะ โอ้ตัวระเบิดเลย
ช่วยด้วยช่วยด้วยมันเล็งฉันมันเล็งฉันมันเล็ง
ช่วยไม่ได้จ้ะผมช่วยไม่ได้ นี่เราได้ปืนฟรีด้วยเหรอ
ใช่
เราได้ปืนมาฟรีอ่ะเออ
คุณ
ถ้าเป็นในชีวิตจริงนี่เราน่าจะตายอ่ะ
ไหนเจ้าคุณอ่ะ
นี่ยิงมาร์ยิงเลยยิงเลย
เอิม เราเรา
ยิงยิงยิง
ไหน
มาแล้วนี่นี่ยิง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 ใส่ยิงใส่
มาร์ดอะมาร์ดอะ
เอ้ยมาขึ้นมาข้างบนแล้ว เฮ้ยเราเจอทางออกแล้วเราจะได้ออกแล้ว กด กดนี่ โอ้โห โดอี้นี่ฉลาดขนาดติดเลเซอร์ไว้เลยนะเนี่ยไงไงวะ
ผ่านแล้ว
ไอ้เบื่อโอ้ฉันเกือบตายอ่ะ
มาแล้ว
นาหน้ามายัง มาไหนนะ
มาแล้วอยู่ข้างหลัง
อ่าตั้งอ่ะ อ่าฉันมาแล้ว ใช้ไม้กระดานโล่และ ห้ามตกเหรอ
นี่ไงหนู
สไตล์นี้ผมรู้อยู่แล้วเคยเล่นบ่อย
ทุกคุณลองลองกดปุ่มที่อยู่ข้างๆนี้
เป๊ปนี่
กดห้ามกด
นี่
มาแล้วเพื่อนนี่เป็นสนามรบชัดโอ้
ดูนะ
ออกมาได้แล้ว
นี่ ยานาบี้
ยำนับบี้เป็นศัตรูเราในวันนี้เหรอเนี่ยอ่าจะโดอี้เอ้ยไม่ใช่โดอี้
แล้วโดอี้ แล้วโดอี้
อาสีจะว่าอย่าโดนเส้นอย่าโดนนะยิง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 เอ๊ะทำไมมันง่ายทำไมง่ายจังเลยแป๊บเดียวฉันจะฆ่าเขาได้แล้วน่ะ
ตายแล้ว
อ่ะทำไมง่ายจังเฮ้ยประตูประตูรถออกเปิดแล้ว
มาเร็วขึ้นรถ เอง
เฮ้ยขับเองได้เหรอ
ใช่
อุ้ยอ่ะอุ้ยอุ้ยเก่งอ่ะเจ๋งโอ้ ประตูพังเลย วีวีวีอุ้ยอุ้ยอุ้ยรถดิฟรถดิฟ นี่นี่นี่ดิฟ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 ดีดีดีดิฟ
มาแล้ว
มันกว่าดิฟดิฟเฮ้ยตรงนี้ต้องเลี้ยวเลี้ยวโค้งหักโค้งหักซ้าย
เย้
อยู่นี่ฉันมาแล้ว
อุ้ย เมื่อกี้แหกโค้งอย่างสวยงาม อ้าว รับขยะที่นี่
ไม่สำหรับคนตัวที่มันแบบไม่เหมือนเธอไง
นี่นี่ไงออกขึ้นมาได้แล้ว
เล่นอยู่
เอ้ยฉันไม่ได้กาก เฮ้ยอุ้ยเฮลิคอปเตอร์ขึ้นเฮลิคอปเตอร์
ไปแล้วนะบ๊ายบายไปแล้วนะบ๊ายบาย
นี่ฉันอยู่บนเครื่องบินนี่จบแล้วเย้จบแล้ว
นี่ไหนพวกนายอ่ะพวกนายมาช้า
พวกเราพวกเราหนีออกจากคุกได้แล้วดีใจเนาะ
นี่ได้ไหม